ชุดน้ำตัวเนี้ย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ มันชื่อว่า AORUS WATERFORCE ทู สามหกศูนย์ ไอ มันสวย แล้วก็ถูกประกอบเยอะมากที่ iHAVECPU บล็อกตัวนี้เป็นโลโก้ Aorus หมุนได้ rotation ได้ พัดลมเป็นแบบ Connect ได้เป็น Daisy Chain ก็คือเสียบปลั๊กเดียวตรงเนี้ยแล้วติดหมดเลยตรงนี้ หม้อน้ำสามตอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้สวยด้วยนะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทดสอบกับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย สาม ดี เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าสุดท้ายแล้วมันเย็นหรือเปล่านั่นเองนะครับ สวยอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องเย็นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือจอต่อจอมาละปุ๊บขึ้นมาเห็นไหม stress test ซะ อันนี้คือ ซี พี ยู ที่เป็น เก้าพัน แปด สาม ดี ใช่ไหม เก้าพัน สาม ดี เป๊ะ กด stress test ปั๊บ คะแนนปกติ กิกะเฮิรตซ์นิ่งมาก ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ความร้อน เจ็ดสิบสี่ องศา ไม่เกินนี้ นี่ ซี พี ยู วิ่งปกติ ห้าจุดสอง เห็นไหม ความร้อนอยู่แถว เจ็ดสิบสี่ ปล่อยไหลไปก็ไม่เกิน แปดสิบ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ เจ็ดสิบห้า องศาเต็มที่ ดังนั้นเนี่ยชุดน้ำ AORUS WATERFORCE ทู สามศูนย์ ICE เนี่ยถือว่าผ่านครับ เมื่อมาดับร้อนให้กับ ซี พี ยู อย่าง เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ดี ครับ